Hello everyone. My name is ทิพสุดาศรีสมบูรณ์พงศ์ My nickname is Teacher พักค่ะ
Hello, my name is ทรงสมัยบุรัตน์ My nickname is Teacher ไหมค่ะ
Hello, my name is จิตรดาคนเพียร My nickname is Teacher Mo ค่ะ
Today is Wednesday. How are you today, Teacher Mo?
I am good. Thank you and you, Teacher ไหม
I am happy. And you?
I am very well, thank you. โอเค เด็กๆ คะ วันนี้มาพบกับ teacher อีกครั้งนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของอาหารดีมีประโย
อาหารดีมีประโ
ประโย
ชน์
ยชน์
ชน์
แล้ววันนี้นะคะ teacher จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของอาหารกันค่ะ
อาหาร
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระนะคะ teacher มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆ ได้ฝึกอ่านกันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
อาหารของเราต้องเอาใจใส่ กินผักกินผลไม้
กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม
กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีๆ ที่มีวิตามิน
และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอย อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อาหารของเราต้องเอาใจใส่ กินผักกินผลไม้
กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม
กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีๆ ที่มีวิตามิน
และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอย
Very good ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามารู้จักประโยชน์ของอาหารกันค่ะ
ค่ะประโยชน์ของอาหารนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องกินอาหาร อาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และมีสุขภาพอนามัยที่ดี มีพลังงานในการเคลื่อนไหวและทำงานได้ค่ะ
ค่ะ อาหารคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าสู่ร่างกายนะคะ แล้วก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สารอาหารก็คือสิ่งที่มีคุณค่าในอาหาร ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คืออาหารหลัก 5 หมู่ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมันค่ะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของอาหารหลัก 5 หมู่มีมากมายนะคะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไป เรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
การที่เด็กๆรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ จะช่วยให้ร่างกายของเด็กๆเจริญเติบโต และช่วยสร้างกล้ามเนื้อ สมอง กระดูก และผิวหนังค่ะ
ยังจะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย และซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอของร่างกายอีกด้วยนะคะ
แล้วยังจะช่วยสร้างความต้านทานของโรคให้แก่ร่างกายของเราด้วยค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์ของเด็กๆ ค่ะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกบวกเลขการนับเพิ่มครั้งละ1พร้อม teacher เลยนะคะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้เพิ่มอีก 1 แท่ง รวมกันเป็น
11
11
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้เพิ่มอีก 2 แท่ง รวมกันเป็น
12 แท่ง
12
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้อีก 3 แท่ง รวมกันเป็น
13
13
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้อีก 4 แท่ง รวมกันเป็น
14 แท่ง
14
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้อีก 5 แท่ง รวมกันเป็น
15 แท่ง
15.
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้อีก 6 แท่ง รวมกันเป็น
16 แท่ง
16.
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้อีก 7 แท่ง
7 แท่ง
รวมกันเป็น
17 แท่ง
17.
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้อีก 8 แท่ง รวมกันเป็น
18 แท่ง
18.
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้อีก 9 แท่ง รวมกันเป็น
19 แท่ง
19.
Teacher โมมีดินสอ 10 แท่ง Teacher ไหมให้อีก 10 แท่ง รวมเป็นดินสอกี่แท่งคะ
20 แท่งค่ะ
20.
Very good ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกทบทวนการบวกเลขนะคะ จะได้เก่งๆ ค่ะ
Okay, everybody, next time we are learning about reading 3, skill 3. Are you ready? Repeat after me. Hello.
My name is Linda. I am 6 years old. I love a rabbit. I can see a rabbit. My pet is a rabbit. Thank you very much. Again, please. Hello. My name is Linda. I am 6 years old. I love a rabbit. I can see a rabbit. My pet is a rabbit. Thank you very much.
เด็กๆ คะ วันนี้ Teacher โม
มีแบบฝึกอ่านสระอามาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านด้วยนะคะ
แล้วก็ Teacher ไหม
ที่ใช่ไหมอยากฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆไปวาดรูปผลไม้ที่เด็กๆชอบ อะไรก็ได้ที่เด็กๆวาดได้นะคะ แล้วส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ
คนละหนึ่งอย่างนะคะ สำหรับวันนี้ Teacher พัก
Teacher โม
And teacher ไหม
ก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่งกิ้งบ๊ายบายค่ะ
Goodbye.